สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายนะครับ อีกครั้งนะครับ อีกคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดี FC นะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม แล้วก็คอมเมนต์นะครับในคลิปของช่องวิถีบ้านนา Official นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีเรื่องมาคุยนะครับมาเว้าคือเก่าพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็คือนะครับทาง บอสโจนะครับ เพิ่นก็ได้มีการโพสต์ นะครับ อีกนะครับเพื่อนะครับ ตักเตือนนะครับสำหรับ นะครับหลายๆช่อง นะครับที่ นำนะครับ เรื่องขององค์กรแล้วก็ศิลปินนะครับในองค์กร นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไปพูดไปเล่านะครับ ไปทำคอนเทนต์นะครับลบๆนะครับ นะนำข้อมูลเป็นเท็จนะไปพูดนะครับหรือไปเสริมเติมแต่งนะครับให้สร้างความแตกแยกหรือสร้าง นะครับคอนเทนต์ นะครับ ลบๆนะครับโดยที่ไม่ใช่ข้อมูล จริงนะครับเป็นข้อมูลเท็จที่นำไปบิดเบือนนะครับ ไปว่าเพิ่นกะได้ออกมาโพสต์นะครับอีกนะครับ ประมาณ 4-5 นาทีที่แล้วนะครับ เตือนไปนะครับ สำหรับช่องไหนที่นะครับ นำไปทำหรือไปพูดถึงนะครับ แนวทางที่ ให้กำลังใจหรือนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ นะพูดในเรื่องที่นะครับ เป็นพลังบวก หรือเป็นกำลังใจนะครับอันนี้แกก็ นะครับขอบคุณนะครับแกก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ช่องไหนนะครับหรือใครนะครับที่นำไป ทำนะครับในแนวทางที่ เสื่อมเสียหรือนะครับสร้างความแตกแยกให้กับองค์กรนะครับ แกก็เตือนนะครับเตือน นะครับก็คือเมื่อคืนนี่แหละที่แกโพสต์ไปนะครับแล้วแกก็ให้หยุดนะครับให้หยุดการกระทำ แล้วก็ให้หยุดนะครับการเอาไปพูดด้วยนะครับเกี่ยวกับตัวแกหรือเกี่ยวกับ องค์กรหรือคนในองค์กรหรือศิลปินในองค์กรแกด้วยนะครับ นะถ้าฝ่าฝืนนะครับ นะถ้าเข้าข้อกฎหมายนะครับแกก็จะดำเนินการนะครับเพราะว่าแกก็เตือนแล้วเนาะครั้งที่หนึ่งนะครับเตือนแล้วนะครับสำหรับ ใครที่ทำแบบนั้นนะครับสำหรับคนที่ทำดีอยู่แล้วนะครับนำเสนอแนวทางที่ดีหรือพูดให้กำลังใจ ช่วยกันสนับสนุนองค์กรนะครับ แกก็ขอบคุณครับแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกก็ขอบคุณนะครับและแกยังพูดอีกนะครับว่า นะครับเมื่อก่อนนะครับ ไปอยู่ไหนมานะครับไปอยู่ไหนมานะครับเมื่อก่อนไปอยู่ไหนมาครับ นะครับ นะในเมื่อแกเอามาสร้าง นะครับเอามาปลุกปั้นจนดังแล้วพวกคุณมาเกาะกระแส นะครับแล้วมาสร้าง นะครับคอนเทนต์ลบๆนะครับมาใส่ร้ายป้ายสีมาสร้างวาทกรรมนะครับพูด ในเชิงลบนะครับแล้วก็ บิดเบือนความจริงนะครับนำข้อมูลเป็นเท็จนะครับไปพูดนะครับ แต่ก่อนไปอยู่ใส่มานะครับ ใช่ครับถูกนะครับเมื่อก่อนคือบ่เห็นนะครับไปอยู่ใสนะครับ นะ ก็เพิ่งเริ่มมีมานี่แหละ เนาะแค่ประมาณปี กว่าๆนะครับปีกว่าๆนี่แหละ นะครับ พอมาทำแล้วมันมีผู้ติดตามเยอะนะครับทำเรื่องลบๆมี คอนเทนต์ลบๆอ่ะมีคนดูเยอะนะครับ ใช่ไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ใครทำอะไรนะครับก็จะ ได้แบบนั้นเนาะเราคิดดีทำดีนะครับ ผมเชื่อว่า สิ่งดีๆจะตามมานะครับสิ่งดีๆจะตามมาคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมาอาจจะช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับขอแค่เราทำดี นะครับคิดดีนะครับนำเสนอนะครับสิ่งดีๆ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถามว่าเอ้ยผมเหมือนกันไหมว่าผมเพิ่งมา ใช่ครับ วิถีบ้านเฮา Official นะครับก็เพิ่งมานะครับเพิ่งมาพูดถึงนะครับ นะเพิ่งมาพูดถึงนะ แต่ว่าผมเป็น FC นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือบอสโจ นะครับมาประมาณ 7-8 ปีแล้ว นะครับ 7-8 ปีแล้วอันนี้คือเรื่องจริงครับ ตั้งแต่บอสโจยังไม่มี ที่ตรงนั้นที่สร้างโดมสร้าง บ้านหลังใหม่ตรงนั้นนะครับเป็นผมติดตามมาก่อนหน้านั้น ติดตามมาก่อนหน้านั้นอีกนะครับ ตั้งแต่สมัยนะครับ โน่นครับทำ คอนเทนต์อะไรสนุกสนานนะครับเมื่อก่อนทำกับพ่อแหลม นะครับ พ่อแหลมก็ยังอยู่บ้านเช่าเลยเช่าบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อก่อนที่จะ มีรายการแมวล่าก่อนโควิดไปนู่นนะผมติดตามมานานครับ เมื่อก่อนก็ไม่มีครับรายการแมวล่า นะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับแมวล่ามาจากไหนก็คือมาแล้วแมวล่ามาแล้วแมวล่านะครับ ผมติดตาม บอสโจมาตั้งแต่ก่อนมีรายการแมวล่าอีกนะครับ โอ้ยนานครับ 7-8 ปีได้ครับสบายๆอันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริง นะครับ แล้วก็ขยับขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ เนาะ ทุกท่านอันนี้ก็บอกว่าผมมานานหรือยังมานานแล้วครับแต่ ไม่ได้ทำช่องนะครับหรืออะไรผมเพิ่งมาทำนะครับช่องนี้ก็ แต่ช่องนี้ทำมานานแล้วแต่ผมเปลี่ยนชื่อแล้วมาพูดถึงน้องฮักแพง เริ่มแรกมาพูดถึงน้องฮักแพง ก็ประมาณได้6 เดือน 7 เดือนแล้วล่ะที่ผมมาพูดถึงน้องฮักแพง 6-7 เดือนประมาณนี้มั้งเนาะ นะครับผมก็ทำพูดอย่างนี้แหละนะครับ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครนะครับที่ชอบทำคอนเทนต์ลบๆนะครับ บิดเบือนความจริงเอาข้อมูลอันเท็จนะมาพูดนะครับแกก็เตือน นะครับเตือนก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจนะเป็นกำลังใจให้ บอสโจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ น้องฮักแพง นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่องวิถีบ้านเฮาก็ นะครับก็ได้นำเสนอข่าวเรื่องราวนะครับพูดก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็มีกลุ่มปิดแล้วก็ นะครับโปรโมทหรือพูด ช่วยกันนะครับสนับสนุนเมื่อก่อนผมก็ซื้อทุกไลฟ์นะครับ ช่วงโควิดนี่ผมซื้อทุกไลฟ์ แทบทุกไลฟ์ครับไม่ใช่ทุกไลฟ์หรอกแทบทุกไลฟ์บางไลฟ์ก็ไม่มีตังค์ก็ไม่ได้ซื้อนะครับแต่ส่วนมากซื้อนะครับ 90% 95% เลยคือผมซื้อหามาซื้อครับ143 149 129 139แล้วแต่ละไลฟ์นะครับที่แกจะพูดมาแล้วแต่แกบางทีแกก็เชิญศิลปินนะครับมาหลายคนนะครับก็ราคาก็อาจจะอัพขึ้นเป็น149นะครับ เมื่อก่อนนะครับก็ดูโอ้เปลี่ยนอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ละครั้งนะครับเมื่อก่อนช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิดอาทิตย์ละครั้งนะครับแมวล่าโอ้เปลี่ยนสคริปต์เปลี่ยนโชว์ทำสนุกนะครับเมื่อก่อนดูนะครับ นะครับก็ มีมาพูดกันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม